สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับแม่น้ำนีนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน 2567 นะครับ แม่น้ำนีเพิ่นจะมีแนวทางให้ให้เลขตัวใดนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ
ต้องเปลี่ยนมุมใหม่เปลี่ยนเอาไม้ก็ได้บ่เทิมทายก็ได้ เอาไรนี่บ่ฮะเราไปหันหน้าหันขางมันสิบ่
แม่สวัสดีครับ
สังเกตชัดบ่
ปูมาหาบอกช่วงนี้แม่
ขอขอว่าเด็กฝันว่าหาเป็นยังไง
อ๋อหาแต่แม่น้ำนี
ไปสาทางคุณมาได้อยู่
ทางทางนี้เข้าไปชัด
ตามมาพี่มา
แม่น้ำนี่สวัสดีครับ
คุณ
ครับ
งาน
หามุมไหมเด้อครับพี่น้องเด้อ
มันบ่สับ
เด้อพี่น้อง
ผู้อยู่ใต้อยู่ลง
คนงาม
ตั้งก่อนมองสั่งดังนะ
งามเพิ่นสิบ่เว้าให้ฟัง
เดี๋ยวขอ
เออเป็นไงอยู่
ใต้จักหน่อยอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนนะคะเด้อ
ครับ
สวัสดี
ผม
FC ทุกคนมื้อนี้แม่น้ำนี้กะ มาอีกคือเก่าละค่ะ
ครับ
มาบอกงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
งวดที่ผ่านมาให้แนวทางไปแล้วเด้อค่ะเด้อแต่แม่น้ำนี้เสียใจอยู่หม่องนึงแม่น้ำนี้ฝันคืนสุดท้าย แล้วให้อันบ่ได้มาถ่ายลง YouTube ฝันมาปูมาบอก 2662
ครับ
ตัวเดียว ฝันคืนวันที่ 15
ครับ
ฝันโค้งสุดท้าย
ครับ
แต่เพิ่นบ่ได้มาถ่ายลง YouTube
ครับ
อ๋อ
มันคือบ่มาเหรอ
ก็เสียดายอยู่
คือบ่มา
เพิ่นบ่ได้มาถ่ายโทรหาได้ก็บ่ติดเด้
ฮะ
บ่มาไปใส่เบิดบูไปถ่ายทางไหนบูบ่มาถ่ายแม่น้ำนี้เลยเครื่องสุดท้ายอะ
โทรหาบ่
โทรหาอยู่โทรหาเราก็บ่รับบ่มา
โทรหาผู้ใดก็บ่รับ
แม่นโทรหาลุงแกนก็โทรหาโทรหาไอ้ายคำพ้องก็โทรหาบ่เอิ้นลุงดอกเพิ่นเฒ่าเอิ้นพี่เอา
บ่
แม่นเอิ้นพี่คำพ้องพี่แก่นเออเพิ่นรออยู่เนาะเพิ่นรออยู่แม่
ย้อนเอิ้นลุงเนี่ยบ่ได้บ่รับสาย
ต้องเอิ้นพี่เพิ่นรออยู่ก็ต้องเอิ้นพี่บัดนี้อันเพิ่นก็เลยบอกบอกว่าเสี่ยวโชคไงมาให้ลูกสาวลูกสาวมาจาก ลูกสาวมาจากประเทศดูไบเขามาพักนอนคืนแรก นอนคืนแรกเขาฝันลูกเคยฝัน
ครับ
ฝันว่าแม่ตื่นขึ้นยามเช้าเขาบอกให้เขาฟังว่าฝันเห็นพญานาคเขาไปหา ตัวสีทองนี่คือสิเป็นองค์นี้ละเขาไปหาในห้องเลยแม่ฝันเห็นงูว่าสั่นงูตัวใหญ่ไงเด้เป็นพญานาคสีทองพอตื่นเช้ามาเขาก็มาทำความสะอาดตรงนี้ให้ปู่นี่ทำความสะอาดตรงนี้ให้ปู่ลูกเคยน่ะฝันแบบนั้นเราก็มาทำความสะอาดเขาทำเองนี่นี่พอยามคืนมา ลูกสาวเป็นคนฝัน ลูกสาวเป็นคนฝันว่าแม่
เป็น
คนคนลูกเบิร์ดฝันว่าปู่น่ะมาลูบหัวเขามาลูบหัวแล้วว่ากูจะเอาโศกไงมาให้มึงเด้อมึงเอาอันโศกไงเด้ออายุมึงยี่สิบหกปีนั่นล่ะโศกไงของมึงเพิ่นว่าเดี๋ยวคนลูกเพิ่นก็เลยซื้อสองหกหกสองพันคูณพันตัวเดียวน่ะ ลูกสาวน่ะซื้อพันคูณพันสองหกหกสอง
ลูกสาวถือพันคุณพันแล้วบ่
ใช่หลักฐานก็มีนี่เด้ในแชทที่ซื้อก็มี
ถือหกสองบ่
แม่นซื้อหกสองตัวเดียวเลย
โตเดียว
เออเพิ่นบอกหกหกสองเลขสามตัว เพิ่นบอกว่ากูโชคไงไม่ให้มึงเพิ่นกำหัวมันน่ะแม่ก็เลยตีให้ย้ำเช้าแม่เพิ่นบอกเลขเขาหกหกสองอายุเขาก็ยี่สิบหกปีพอดีมันวางซี่ก็เลยโทรหาฝันอย่างสั่นลูกสาวฝันสั่นเลยโทรหาโทรหาปีกับพ่อพี่แกนว่าให้เพิ่นมาแน่อยากให้ FC ได้นำเลขมันตัวเดียวนึงเนาะวันนี้มันก็ออกตัวนี้เขาซื้อตัวเดียวได้ได้พันคูณพันอ่ะนี่เดี๋ยวได้แชทเนี่ยเขาก็มีได้นี่เขาซื้อพันคูณพัน
ครับ ฮู้อยู่ส่งให้เบิ่งแล้ว
แมนบัดนี้เขาก็ถือ
ครับขอโทษบ่รับสาย
เขาถือเขาถือ ถ้าแมนม้ามือนั้น FC สิถือน้ำหลายเลย
อืม
โอ้เดี๋ยวหนึ่งแม่ก็สิบอกแค่ตัวเดียวหนึ่ง
ตัวเดียวเนาะ
เพิ่นมักเพิ่นมักให้โชคโชคสุดท้ายตลอดเลยเด้
อืม
งวดที่หกเกตนั่นก็ให้ขึ้นสุดท้ายขึ้นวันที่สิบหกสิบห้าวันที่สิบหกก็ออก
อืม
เพิ่นสิมักให้ยังสิตลอดเลยแม่นเป๊ะเลย
ครับ
บ่พลาดเลยแท้
บอก
แต่งวดนี้ก็บ่ต้องเอาไปหลายโตดอก
ครับ งวดนี้ฝันมาจังไดครับฝันจังไดงวดนี้ฝันจังได
เอา เอา มีปูมาเข้าความฝันอยู่หลังจากเลขออกแล้ว เพิ่นบอกว่าในลูกบอลที่เขาจกกันน่ะ มันมีแตะเลขศูนย์มันเอาแตะเลขศูนย์ใส่
อืม
มันสิมีเลขเก้าได้จังไหนเราบอกว่าเลขมันสิออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์แต่ในลูกบอลน่ะมันมีแตะเลขศูนย์มันบ่เอาเลขเก้าใส่แล้วว่า
อืม
มันจกขึ้นมามันก็ต้องมีแต่ศูนย์ที่พะนะมันบ่มีเลขตัวอื่นพะนะปูว่า
อืม
คนไทยขี่โกงพะนะแล้วว่าถ้าเบิ่งเด้อเลขออกตัวนี้เดี๋ยวมันสิหัวหล่อพะนะเราเว้าเด้ อันนี้คือคำปูเว้าแม่นอีหลีพอหนูไปเบิ่งเนาะโอ้ยกรรมการยังหัวหล่อเลยเลขหยังสิมาออกศูนย์ศูนย์ สิบสองปีแล้วเด้ศูนย์ศูนย์อ่ะเลขมันจะออกศูนย์เก้าแต่ปูบอกว่าบ่ให้เอาตัวอื่นงวดนี้ให้เอาตัวศูนย์เก้ากับศูนย์หก
ศูนย์เก้ากับศูนย์หก
เออ
ศูนย์หก
ใช่ห้ามห้ามตามตัวอื่นสามตัวคือเก้าศูนย์หกกับแปดศูนย์หก
เก้าศูนย์หกแปดศูนย์หก
แม่นเพิ่นบ่ให้ตามตัวอื่นเพิ่นเอาน้ำตัวนี้
ครับ
มันน่ะสิออกงวดก่อนแล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์ก็ยัง
แต่สิมางวดนี้ยังศูนย์ยัง
ศูนย์ก็สิยังหกก็สิยังคือเก่าบ่
แม่นหกยังสิเป็นหกศูนย์กับเก้าศูนย์ให้แนวทางสำนักมื้อนี้ กับสามแปดก็สิบ่ทิ้งสิน้ำเด็กเก่าเจ้าของสิเอาหกสามกับสามแปดสิน้ำเด็กรถคันแดงสิน้ำตัวเก่าสิบ่เอาตัวใหม่เลยเพราะว่ามันฝันทำน้องเก่า
ค่ะ
ฝันว่าอีแม่ขับรถเหาะขับรถคันแดงเหาะขึ้นวัดป่าอายุอีแม่หกสิบเก้าปี เนี่ยแม่เขาเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไปขับรถคันแดงไหมเหาะถามแล้วเบิ่งเขาก็ฝันกันเหาะขึ้นวัดป่าพุ่นน่ะ อายุแล้วหกสิบเก้าปี เด็กรถที่เอาซ้ำนี่แนวทางให้มือนี่เก้าศูนย์หกแปดศูนย์หกแล้วก็ศูนย์หกเก้าหกแล้วก็ แล้วก็สามแปดเอาแค่นั้น แนวทางมีซ้ำนั่นมือนี่
ครับเอาบอกช้าๆนะเดี๋ยวเครื่องพิมพ์มันกำลังพิมพ์อยู่เดี๋ยวรอเครื่องพิมพ์แป๊บนึงเด้อ
เพิ่นคือเขียนตัวซื้องามแท้
มันไม่เขียนครับเครื่องพิมพ์
อ่ะเราฟังความฝันนะ
เครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์
ตาครับ
อืมความฝันก็ฝันแบบนั้นล่ะฝันบอกว่า ปูนั่นว่าเลขงวดก่อนเขาใส่แตะศูนย์งวดนี้มันสิมาเก้าศูนย์แทนเก้าศูนย์ก็หกศูนย์ปูบอก ให้กลับหัวพร้อมเอาเก้าศูนย์หกศูนย์ตามตัวเก้าเด้อเห็นบอเรามาบอกเราเห็นบอเนี่ย
เอานกบินจอมหัวเสยวะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่
ฮะ
อายุห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดโอ้ว่าทันเถ่าเลย
บ่ว่าสามแปดจำ ห้าสิบแปด
ถ้าแปดมันก็มาแปดสามสามแปด
ห้าสิบเอ็ด
อ๋อห้าสิบเอ็ด
สามสิบแปด
ห้าสิบเอ็ด
สามแปดอืมเลขอะ
เพิ่มอายุให้อีกเจ็ดปี
เพิ่ม
ที่ตามที่ตามเลขอย่างของคือเก้าล่ะ ตามเลขศูนย์เก้าก็ศูนย์หก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามแปด
สามแปด
แล้วก็เก้าหกอายุแม่หกสิบเก้าปี
สามแปด
สามแปดแล้วก็เก้าหก
ค่ะหกเก้าอายุแม่น่ะ
หกเก้า
หกสิบเก้าปี คิดว่าเลขเจ้าของหายไปแล้วกับฝันเกี่ยวแต่ทำน้องเก่าๆแม่
ฝันคือเก่าเห็นรถคือเก่า
ฝันเห็นรถที่เขาเรามือนั่นจอดรถไว้คนเดียวจนตกใจจอดรถไว้รถคันเนี่ยไฟกระพริบเราก็บีบแต่เอง
อืม
แม่ก็เห็นแม่ก็เป็นพยานเลยบีบไฟปูกๆเลยทั้งๆที่รถกุญแจเป็นกุญแจว่าแม่นไฟฟ้าเด้กุญแจเปิด ไฟกระพริบมาบมาบแล้วก็แต่ดังยางแห้งสนั่นหวั่นไหว
อืม
เนี่ยสนั่นหวั่นไหวเลยได้มือน่ะยามแดงก็มาถึงห้าน้อยร้อยหนึ่งห้าน้อยออกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แต่ก็เลยมั่นใจว่าเลขสิบ่ถึงหลักนี่แต่หกถ้าหกมาสิเป็นหกเก้าเก้ากับหกสิคู่กัน ถ้าเก้ากับหกมาแล้วก็หกศูนย์ถ้าสิมาหกมีซ้ำนั่นละมีหกศูนย์กับหกเก้า
หกศูนย์หกเก้า
ไปบลอดแทนมา
แม่นคิดมันแม่นมั่นใจแบบนั้น ถ้าเลขเขาบ่ล็อกเด้แต่งวดก่อนนี่เลขล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ศูนย์ศูนย์
ในลูกบอลในในนั้นมันมีแต่ลูกบอลศูนย์ศูนย์แล้วมันจะเอาเลขตัวอื่นมาได้ติหยิบจังใดมันก็ออกมาศูนย์คือเก่าหั่นตะปูบอก
ปูเพิ่นบอกบอกครับ
ปูบอกว่าในลูกบอลที่เขาใส่น่ะมีแต่เลขศูนย์
พอเอี้ยนน้อยๆมันหยิบมิตรศูนย์เนาะ
จับขึ้นมายามใดก็ศูนย์เขาให้แนวทางเขาไปกินบักม่วงเนาะเลขศูนย์เก้าศูนย์คนก็ซื้อแต่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์คนบ่เอาคนมาเลขมันบอกดอกศูนย์ศูนย์มานะ
อืม อืม
แม่นให้แนวทางไปเขาเขาก็สิว่าเขาผีบาแล้วให้เลขศูนย์ศูนย์กับบ่มีคนเอาน้ำคือเก่าล่ะไปสิไปซื้อเลขศูนย์ศูนย์เนาะ
เรียกหัวนี่แล้วเนาะสิกินเจ้ามือเนาะ
สิบสองปีเนาะเลขออกอะศูนย์ศูนย์อะ
บอกบอกหลานนั่นเตี้ยบอกคักบอกแน่เนาะ
นั่นติ
มันคือพันคุณพันเอาพันตัวเดียวเลย
หกสองสองหกพันคูณพันเนาะ
ซื้อ อืม
ถ้าแม่นไหนพี่คำพ้องเพิ่นมาน่ะคือสิดังแฮงอยู่เพราะว่ามันเลขตัวเดียว
ก็ได้กินยากซ้ำ
สิให้ตัวเดียวเลยลูกสาวก็สิเว้าน้ำซ้ำมื้อน่ะลูกสาวสิเว้าความฝันให้พ่อมันสิเว้าความฝันให้น้ำมันแหมมันว่าคือเพิ่นคือบ่มาคือแม่ข่อยสิเว้าความฝันให้พะนะมันว่า ความฝันข่อยฝันน่ะ
ขอโทษ
มีหนวดมีเขาพร้อม
เฮาเพิ่นว่าอั่นย่านเพิ่นยากพี่น้องมาเฮาเลยบ่
อืม
บ่
ได้มาหน่อยพามา
ลูกสาวน่ะว่าเพิ่นมีหนวดมีเขาพร้อมได้แม่ตัวดำๆพะนะคนดำๆพะนะเขามาลูบหัวเขาเขาก้มลูบหัวเขาแล้วก็บอกว่าพ่อสิเอาโชคใหญ่มาให้เด้อพะนะ
ค่ะ
เอออายุมึงเท่าไหร่ลูกสาวก็เลยบอกว่าอายุยี่สิบหกอันนั้นละโชคใหญ่ของมึงพะนะมันก็ซื้อตัวเดียวเลยพันคนพันเลยติ
เชี่ยอย่างเราเลย
คุณพันเด้อเพิ่นว่าจะได้ก็พ่อสิเอาโชคมา
มันซื้อพันคนพัน โชคเอาโชคใหญ่มาให้มึง
ค่ะ
โชคก็อยู่นำมึงหั่นล่ะอายุมึง
ค่ะ
อายุมันยี่สิบหกปี
ค่ะ
เชี่ยอย่างวะ
อายุมันยี่สิบหกปี
อือฮึไปดิ
ยี่สิบหกปีเลยเป๊ะเลยส่งให้ไอพีคำพ้องเพิ่นเบิ่งอยู่เด้
เชี่ยอย่างนั้น
เนี่ยเราบอก
ย้านเพิ่นบ่เชื่อ
เขาเขาวัน
ก็เลยโทรหาเพิ่นว่าให้มาแหน่ให้มาเอาโค้งสุดท้ายข่อยแหน่ข่อย
ยานางยานาง
ที่แรกว่าสิมาอยู่ก็เลยว่าเอ้าบ่เป็นหยังดอกย่านเพิ่นยาก
อยากให้ ถ้าแม่นผู้ใดคนหนึ่งมาข่อยโทรหาเบอร์เด้ข่อยโทรหาคนหนึ่งอีกแหมที่อีหยังก็เสียแดงๆแหม
นมัสการ
เออข่อยโทรหาเราให้เรามาแหน่ข่อยอยากบอก
มันมาแล้ว มันอยู่อุดอนหมดแล้ว
นั่นล่ะโทรให้เรามามื้อนั้นน่ะ
ค่ะ
แสดงว่า
โทรหาอีหลี
ในนั่น FC เจ้าถือไล่เนาะ
คือพอได้คุณไม่หยังแต่ศูนย์ศูนย์เขาบ่ซื้อเขาว่าเลขบ่ออกก็บ่ซื้อเก่า
อ่ะสรุปงวดนี้ให้ FC ได้ฟังแหน่
เอาสำหรับงวดที่สามตัวปูคนมาบอกตัวใดครับ
มีตัวใดเนี่ยค่ะ
เพิ่นมาบอกอ่ะ
ครับ
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกทั้งวงกลมเลยบอกครับ
ค่ะ
ใช่
เก้าศูนย์หก
ค่ะ แล้วก็แปดศูนย์แปดศูนย์เก้า
แปด
ค่ะ
แปดศูนย์หก
อ๋อเออแปดศูนย์หก
ครับ
บ่แม่นเด้เพิ่นบอกเออเอาเขียนตัวนั้นให้นำแน่
แปด
เก้าหกอันหกเก้าศูนย์ไหมสามตัวไหมเออหกเก้าศูนย์น่ะเออ
เก้าศูนย์
ตัวเดียวกันนั่นละหกศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์ไหม
เออ เออให้เพิ่นเอายันเพิ่นบ่เอา
ฮะ
หกเก้าศูนย์
อยาก FC บ่เอา
เออยันนี้ซีบ่เอาเออนั่นล่ะ
เดี๋ยว
อยากให้ตรงๆสิบ่ค่ะ
ตามลืมนะครับเนาะเป็นไง
แม่นเพิ่นอยากให้ตรงๆ
เอา
ปีนไปปีนมาเอา
ให้พี่น้องกลับเอาให้มันครบ
เออนั่นล่ะ แม่นเพิ่นนั่นล่ะ
ครบเป็นเนาะบัดนี้เนาะครับเนาะ
หกสาม
แนวทางสองตัวมีศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์สามแปดแปดสามหกเก้าเก้าหก
หก ค่ะ ค่ะแล้วบ่เอาตัวนั้นน้ำติดสามแปดนะนั่น
ครับ สามแปด
เอาแล้วเตี๋ยเอาหกสามเด้ทะเบียนรถไหมหกสามอ่ะ
เอาละครับ หกสาม
ใช่หกสาม
อ่ะเอาให้ครบเนาะครับเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิบ่ครบเพิ่นสิบ่ได้นำเด้เลขมันบ่ออกไกลกันเด้ถ้าหกสองมันออกแล้วมันยังมาออกอีกเนาะต้องซื้อเพิ่นงามเนาะ
หกสามคือ
ตรงนี้
ขอบคุณครับ
ที่เราเบิ่งอยู่
เครื่องเครื่องปิ้นตัว
สาม
แต่
งามจำได้เพิ่นว่าเอามาเบิ่งกันนะว่าซั่นอยากเห็นน่ะ
เครื่อง
ก็ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
FC อยากเห็นแหละ
บ่
ครับเดี๋ยว
เบิ่งแน่นี่
แม่นว่าเลขบ่เข้าเด้งวดก่อนเลขก็เข้าเด้
น้ำคักตัวหนังสือ
สองหกเข้าโค้งสุดท้าย
งามก็เครื่องปิ้นมาเดียว
ตัวเลขเต็มๆ
อืมงามให้อีหลี
เขาโค้งสุดท้ายเต็มๆเลยเนาะสองหกเนาะ
อืม
อย่าให้สั่นได้อย่าให้สั่นได้
ครับแถบแดงคืนก่อน
เพิ่นอยากได้แนวทางลาวบ่วะ
เออ ฮะ
ลาวเพิ่นอยากได้บ่
โอ้ยอยากได้
อยากได้วันนี้นี่
จ้ะ
เอาผู้ใดอยู่ในไร่สด
แม่ อ่าใครไม่ไร
ผู้เดียว
ฮะ
เม็ดเดียว
นี่ค่ะเม็ดเดียว
ลาวเม็ดเดียวอะ
เอาเม็ดเดียว
แม่นค่ะตำลาวเม็ดเดียว
ลาวเม็ดเดียววันนี้เอาสามแปดกับศูนย์เก้า
อ๋ออยู่ในนี่ละ
อยู่ในนี่เลยนั่นนะเอา
อยู่ในนี่ล่ะกับศูนย์เก้าแล้วค่ะตำ
อยู่ในนี่นี่ละ
อันนี้ลาวเลยนี่ให้
ลาว
ครับ
ลาวน้ำเนาะ
เม็ดเดียวสามแปดศูนย์เก้า
ครับตรวจสอบเบื้องกันนะ
ตรวจ
ไหม
แม่น้ำนี่
สอบเบิ่งมันคือกันบ่
อ๋อ ครบแล้วค่ะครบแล้ว
ตรงกันบอแล้ว
เอาโซ่
ครบแล้ว
ครบแล้ว จะให้วงกลมตัวใดเพิ่มบ่ครับเนี่ย
แล้วก็โซ่เลย
ฮะ
จะให้วงกลมตัวใดเพิ่มบ่
ถึงแล้ว
บ่ค่ะมันครบแล้วแต่อยากมีตัวเสริมอยู่ตัวหนึ่งกับยานเพิ่นว่าหลายตัว
อ๋อครบแล้ว
อยากขึ้นแต้มตัวหนึ่งคือเก่าหนึ่งไหมยานเพิ่นสิว่าหลายตัวบ่
เออบอกเอาก็ได้ดอกครับ บอก
อ่าพี่น้องอันจดเอา
เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อืม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งบ่ค่ะ
ใช่ อยากขึ้นแต้มหนึ่งไว้เห็นไหม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
กันผาดนะครับเนาะ
แม่นกันเฮาก็บ่ฮู้มันสิออกตัว
กันพลาดอันตัวกันเนาะ
ยกขึ้นนิดนึง
ใดเนาะ
ครับ
ทั้งหมดก่อนก็ยังออก 00เนาะ
กันเก้าหนึ่ง อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อ่าแคปแคปพี่น้องแคปแคปแคป
กันเก้าหนึ่ง
นี่เด้อค่ะเด้อ
มาแล้ว
ค่ะ
แนวทางเด้อค่ะเด้อผิดถูกจังใดก็จะว่าแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้ก็
อันนิ่งๆนะ
ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเด้อค่ะ
ค่ะ
เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากหันแม่น้ำ
เออ
แม่น้ำนีค่ะ
นิ่งสักนิ่งเลยยังสั่นน่ะ
ค่ะมันออกจังใด
นิ่งไว้ก่อน
แค่ไว้แค่ไว้นะคะเริ่มหน้าจอไว้เด้อพี่น้องค่ะอืม
แม่น้ำนี้ก็อยากให้ FC ถูกทุกคนนะคะเลยมาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ
ไปตำเล่าวด้วยหมดเลย
ถ้าผิดถือแบบใดก็จะไปว่าแม่น้ำนี้เด้อค่ะ เด้อแม่น้ำนี้ก็บ่แม่นคนหมุนเองแม่น้ำนี้ก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจากปู่จากความฝัน
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับวาสนานำเด้อค่ะ เด้อ
อืม
แต่แม่น้ำนี้มักที่สุดคือ90กับ60เด้องวดนี้
เก้าศูนย์กับหกศูนย์
กลับหัวพร้อม
อืม
9060 แม่น้ำนี้ว่ามีศูนย์แล้วก็มีสามแต่แต่มากก็คือสามแปดเลขหลักสามแปดแปดสามกับหกศูนย์ศูนย์หกกับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
เลขหลัก
หายไปกลับไปเนาะครับเนาะการเสียเที่ยว
ค่ะกลับหัวพิลังกา
ครับ
ถ้าสิบอกเก้าศูนย์ตัวเดียว ถ้ามันออกหกศูนย์ก็สิว่าอีกหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน ก็เลยเฮ็ดไว้ให้พร้อม แต่คนใดที่ซื้อแล้วเอาตัวนี้ไปซื้อเลยเด้อค่ะเด้อซื้อแล้วพร้อมเลย
ค่ะผู้ใดอยากได้เหล้า ชุดนี้เลยแต่ว่า
เอาชุดนี้เลยค่ะลาวมือแรง
มีตัวเน้นเป็นพิเศษไหมคะเรา
หมุนหมุนมาให้ด้วยนะครับ
ตัวเน้นเน้นพิเศษคือศูนย์เก้า
ครับ
กับสามแปด
มาฟังกันด้วยครับเดี๋ยวแม่น้ำนี่มันจะอธิบาย
เก่ากับสามแปดเด้อ
ลาวเด้อค่ะลาวกับไปเด่นตัวนี้เด้อค่ะเด้อ
ให้ฟังนะครับ
ตำลาวนะคะ
ตำลาวก็ได้ตำไทยหนึ่งพฤศจิกายนขอให้ปังๆโดดๆเด้อปูเอ้ยให้ให้เต็มๆเลยเด้อปูมันให้ทั้งลาวทั้งไทยเลยให้เต็มๆเลย
สำหรับใครที่ติดตามรับชมในวันนี้นะคะไลฟ์สดสามารถนำไปเอ่อตำลาวได้นะคะ ยาวไปจนถึงรัฐบาลไทยเนาะ
อย่าลืมถึงตำไทยนะคะเผ็ดเผ็ด
ค่ะ เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ
ตำไทยด้วยนะคะเด้อ
เก็บได้บ่
่บ
แต่มีโตโตเสริมตัวหนึ่งด้วยค่ะนี่อันนี้สิบอกปากเอา
ตำลาวก่อนมื้อนี้ ของลาวไปเป็นตำไทยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
ค่ะ
พฤศจิกายนหก
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
กันไว้เนาะ
ครับ
หกหนึ่งหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งหกหนึ่งเด้อ
จ้านี่แหละเอาตัวเสริมนะคะเด้ออันนี้คือโตบ่ได้ลงใกล้กระดาษเด้อค่ะเด้อไผได้ยินไผมีบุญทางออกตัวนี้ก็คือว่า เป็นน้ำวาสนาค่ะอืม
เป็นผู้โชคดี
กัน
โชคดีเด้อค่ะเด้อ
เก้าหนึ่งหกหนึ่งเด้อ
เนี่ยอะไรติ
โซ่โดนนะเขาสิออกส่องสิได้ไหมอีก
ค่ะ
เดี๋ยวขอให้อันเรียกอะไรติบดีขอให้ FC ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะเด้อ
ค่ะ
ปันไปเลยค่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์หกสามแปดหกสามค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ส
ทุกคน
สวัสดี
ค
าธุ
ค่ะ
รับ
สาธุนะครับ
ค่ะ
แบ่งปันขอให้โชคให้หมานนะคะขอปู่ให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณแม่น้ำนี้ครับขอบคุณครับ
สาธุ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 ค่ะ
ให้ปังๆเด้อปู่เอ้ยทำความสะอาดบ้านให้
สาธุเด้อปู่เด้อ
อันนั้นก็งามงามเนาะแปดสองเลขบ้านแม่น้ำนี
อ๋อค่ะ
อืมบ้านเลขที่แปดสิบสองเหรอ
เบียร์ไหมเบียร์
ค่ะ
คะ
เบียร์
บ้านเลขที่แปดสิบสอง
นาคายานาคี
ค่ะ เพื่อนก็อยู่นี่แล้วค่ะนี่อืม
โอ้ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเข้าฝันบอกตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
มีตัวตน เขาฝันโค้งสุดท้าย
ครับ
ลูกสาวได้เห็นเป็นบุญตาเพื่อนล่ะโค้งสุดท้ายลูกสาวอะลูกสาวเห็นแล้วขนลูกตาตีตาลานย้ำเสาตื่นขึ้นมาฝันน่ะ
ครับ
เพิ่นว่า
สั่นเลยมันสั่น
เพิ่นว่าจะได้ก่อนค่ะย้ำดู
ลูกหัวแล้วก็บอกว่ากูจะเอาโชคไงให้มึงโชคไงคืออายุมึง
ค่ะ
ลูกสาวอายุยี่สิบหกปี
อืม
จับหัวพ่อมันมาจับหัวพ่อตบหัวบางอย่างแหงเลยโชคไง
คือมีเสียงแบบ
ค่ะ
เอ้า
อยู่น้ำหนึ่งน้ำมึงว่าสั่นมันกระซับสื่อพันคุณพันแม่หอดบ่หูซ้ำสื่อหลายประดานเนาะนึกว่า
อ่ะแสดงความดีใจ
หนูให้ครบทุกคนเนี่ยนะหนูไม่ค่อยมีครบเลยไงครบติดตามของเพจเจ้าเขาไปน้ำแน่หนูจะได้แชร์เพราะว่า FC เขาหลาย FC เขาหลายแล้วเขาจะได้แชร์ให้คนติดตามเนี้ย
ค่ะ